เปลี่ยนความน้อยใจให้เป็นพลัง ในค่ำคืนที่เงียบสงบ แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างกระจกของห้องเล็กๆในชนบทอันห่างไกล น้ำหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความรู้สึกที่คุกรุ่นในใจ ความน้อยใจที่เก็บสะสมมานานเหมือนเมฆหมอกที่บดบังแสงดาว ความรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เคยได้รับในสิ่งที่ฉันหวังทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไร้ความยุติธรรม วันหนึ่งขณะที่น้ำหนึ่งเดินเล่นริมทุ่งนา เธอพบชายชราลุงพล นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ลุงพลถามขึ้นว่า หนูดูมีอะไรในใจใช่ไหม คำพูดเรียบง่ายนี้ทำให้น้ำหนึ่งเริ่มเล่าเรื่องราวความน้อยใจของเธอให้ลุงฟัง ลุงพลฟังอย่างตั้งใจก่อนจะพูดว่า ความน้อยใจเป็นเหมือนก้อนหิน หนักก็จริง แต่เราสามารถใช้มันสร้างสะพานได้ น้ำหนึ่งสงสัยในคำพูดของลุงพล แต่ลุงพลอธิบายต่อว่า ทุกครั้งที่เรารู้สึกน้อยใจ ให้ลองถามตัวเองว่า เราโฟกัสไปที่อะไร เราอาจจะกำลังมองข้ามสิ่งดีๆ ที่เรามี หรือสิ่งที่เราสามารถเป็นได้ หลังจากคืนนั้น น้ำหนึ่งเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมอง ทุกครั้งที่ความน้อยใจเกิดขึ้น เธอจะนั่งลงเงียบๆ และลิสต์สิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณในชีวิตเล็กๆ น้อยๆ เช่น การได้ยินเสียงนกร้องตอนเช้า การมีอาหารอุ่นๆ ให้กิน และการมีคนรอบตัวที่ห่วงใยแม้ในเรื่องเล็กน้อย ไม่นานนัก น้ำหนึ่งก็เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เธอเริ่มใช้ความรู้สึกน้อยใจเป็นพลังในการพัฒนาตัวเอง เธอให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่ใช่เพราะพวกเขาถูกต้องเสมอ แต่เพราะเธอเลือกที่จะไม่แบกความหนักอึ้งนั้นไว้ เรื่องราวของน้ำหนึ่งแสดงให้เราเห็นว่า ความน้อยใจไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดเสมอไป แต่สามารถเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เติบโต และสร้างพลังให้กับเราได้ เพียงแค่เราเลือกที่จะมองมันในมุมใหม่ ใช้ความน้อยใจเป็นแรงผลักดัน และเปิดใจให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น ในที่สุด เราก็จะพบความสงบสุขที่แท้จริงในใจเราเอง ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเรา มีคุณค่าหากเราเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน คืนนี้คุณได้เปลี่ยนความน้อยใจในใจคุณให้เป็นพลังแล้วหรือยัง